สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มปลูกผักสวนครัวนะคะ แล้วก็พืชสมุนไพรในโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงบ้านพี่เมืองน้องของตำบลนาเลิง ในส่วนของกลุ่มของเฮานะคะ จะมีการดำเนินการปลูกผักแล้วก็พืชสมุนไพรในช่วงระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเฮ็ดตู้ยาข้างบ้านนะคะ อาหารพืชผักสวนครัวทุกอย่างก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรับกับวิกฤตของโควิด สิบเก้า นะคะ จังบ้านเฮานี่ซุมื้อนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมในการที่จะเตรียมรับกับวิกฤตนะคะ สมมุติว่าเฮาออกไปข้างนอกบ่ได้ บ้านเมืองเกิดวิกฤตนะคะ บ้านเฮาก็สามารถเอาตัวรอดได้ ซึ่งก็มีทั้งยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็พืชผักสวนครัวที่จะใช้ในครัวเรือนของเฮานะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะพาไปเบิ่งพืชผักสวนครัวแล้วก็สมุนไพรที่ทางกลุ่มของเฮาได้ปลูกไว้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นทางรั้วนะคะ ก็จะมีฟ้าทะลายโจรซึ่งเป็นสมุนไพรที่ตอนนี้กำลังฮิตเลย คิดว่าป้องกันโรคโควิดได้นะคะ ก็จะปลูกไว้ในข้างรั้ว แล้วก็จะมีต้นมะกรูดที่ปลูกไว้ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วก็มีผลซึ่งสามารถเอาไปต้มเป็นสมุนไพรรักษาโรคโควิดนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็มีอันนี้คือกระชายเนาะคะที่กำลังปลูกไว้กำลังขยายเป็นกระชาย เข้ามาในนี้มีแต่แนวกินเบิดทุกอย่างค่ะ กินได้เบิดทุกอย่างข้างในนี่หน่อไม้ก็มีนะคะ ข้างในก็จะเป็นคอกไก่ซึ่งเลี้ยงไก่ไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นป่าเตย เตยนี่ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรนะคะ เขาก็จะมีชะอม ซึ่งสามารถกินได้ตลอดทั้งปี เขาก็จะตัดแต่งแล้วเขามันจะเก็บยอดได้ตลอดค่ะ ก็จะมาเบิ่งผักสวนครัวของเราเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแตงแตงเนาะค่ะ แตงกวา ซึ่งเขาก็ปลูกไว้ ตอนนี้ก็ได้กินแล้ว มาเบิ่งบักฮุ่งเนาะค่ะ บักฮุ่ง ข้าวโพดนะคะ ปลูกไว้ สลับกันไปหลายๆอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกเนาะค่ะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ เป็นมะระนะคะ มะระนี่ก็เป็นยานะคะ กินกัน ค่ะ ในการดำรงชีวิตของเราเนาะค่ะ ซึ่งเรามีผักสวนครัวแล้วมีสมุนไพรแล้ว เราสิไปกินแต่ผักมันก็บ่ได้นะคะเราก็ต้องเลี้ยงปลาซึ่งเป็นเนื้อสัตว์ที่ไว้ประกอบอาหารนะคะ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าวนะคะ ซึ่งช่วยประกอบหลายๆอย่างที่เราจะเอาตัวรอดได้ในช่วงวิกฤตจั่งซี้เนาะค่ะ เราจะมาเบิ่งสวนแตงนะคะ แตงกวาที่เราปลูกเองนะคะ อันนี้เราก็จะปลูกโดยการ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผักของเราสดๆนะคะปลอดสารพิษทดลองได้ ก็เป็นสวนข้างบ้านนะคะ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ แก้วมังกร อันนี้จะ มะรุมบ้านเฮาเอิ้นผักอีโฮมเนาะ นะคะ ในการ ที่เราปลูกผักไว้ แล้วก็สมุนไพรต่างๆเนาะค่ะเราก็จะบ่ใช้สารเคมีซึ่งทางกลุ่มของเราก็จะเฮ็ดเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะซึ่งเราต้อง เราเฮ็ดเองได้นะคะง่ายๆต้นทุนก็บ่สูง จุลินทรีย์นะคะบ่จำเป็นว่าจะต้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่จำเป็นต้องว่าจะเป็นสีแดงนะคะ มันจะสามารถจะเป็นได้ทั้งสีเขียว สีแดง เพราะว่าความแตกต่างของสีเขียวกับสีแดงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของน้ำหรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำนะคะ ที่ที่จะว่าซอยซอยให้จุลินทรีย์ของเราจะเป็นสีใด อันนี้ก็จะเป็นออกสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดง อันนี้เราใส่น้ำในสาเห็ดนะคะ คันเราใส่น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินี่มันก็จะเป็นไว คันเราใส่น้ำประปา น้ำบาดาล บางครั้ง บางแหล่งอาจจะบ่ได้ผลเนาะค่ะ เพราะว่าจุลินทรีย์เนาะค่ะ นะคะ ผักนี่เราก็จะกล้าเอง จะมีการ เพาะกล้าไว้อันนี้จะเป็นมะเขือเนาะค่ะ กล้าไว้แล้วเราก็ได้ไปแจกจ่ายกับสมาชิก ในชุมชนของเราเนาะค่ะ ไปปลูก ได้นะคะเราก็จะมีชะอม ซึ่งสามารถกินได้ตลอดทั้งปีเราก็จะตัดแต่งแล้วเรามันจะเก็บยอดได้ตลอด